بسم الله الرحمن الرحيم.
การสละชีพของอานัสบินอันนัจ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานัสบินอันนัจ รอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ไม่ได้ออกไปร่วมในสงครามบาดัร เขารู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากและตำหนิตัวเองตลอดเวลาที่พลาดโอกาสอันมีเกียรติในการเข้าร่วมรบในสงครามครั้งแรกและมีชื่อเสียงเพื่ออิสลาม เขาเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะได้แก้ตัวจากสงครามบาดัร เขาไม่ได้รอคอยเป็นเวลานานเลยเพราะสงครามอูฮุดได้อุบัติขึ้นในปีต่อมา เขาจึงได้เข้าร่วมกับกองทัพด้วยความตั้งใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความกระตือรือร้น แม้การรบจะเป็นต่อทำให้มุสลิมได้เปรียบในช่วงแรก แต่ก็มีคนส่วนหนึ่งทำให้เกิดความพลาดพลั้งขึ้น เป็นผลทำให้มุสลิมต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ตรงกันข้าม กล่าวคือ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้จัดวางกำลังประกอบด้วยกองทัพจำนวนหนึ่ง เพื่อคอยระวังการโจมตีจากทหารม้าของฝ่ายข้าศึกที่อาจเข้ามาทางด้านหลัง พวกเขาได้รับคำสั่งที่แน่นอนมิให้เคลื่อนย้ายไปจากที่มั่นแห่งนี้โดยเด็ดขาดจนกว่าจะได้รับคำสั่งจากท่านรอซูล แต่เมื่อพวกเขาเห็นมุสลิมกำลังได้รับชัยชนะในช่วงแรก และศัตรูกำลังหนีเตลิดไป พวกเขาจึงละทิ้งที่มั่นด้วยความเชื่อว่าสงครามได้ยุติแล้ว และถึงเวลาที่จะลงไปช่วยรุกไล่ศัตรูและเข้ายึดทรัพย์เชลย หัวหน้าของพวกเขาพยายามอย่างที่สุด ที่จะกล่าวเตือนพวกเขาให้คิดถึงคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และขอร้องให้พวกเขาอยู่ในที่มั่น แต่พวกเขาได้โต้แย้งว่าคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีผลบังคับเฉพาะในระหว่างการสู้รบกันอย่างแท้จริงเท่านั้น พวกเขาจึงทิ้งที่มั่นและวิ่งเข้าสนามรบ ทหารม้าของฝ่ายศัตรูสังเกตเห็นช่องเขาด้านหลังปรากฏจากแนวป้องกัน จึงได้เคลื่อนกำลังโอบปีกรุกเข้ามาเปิดแนวรบใหม่ทางด้านหลังของมุสลิมอย่างเต็มที่ ขณะนั้นพวกมุสลิมกำลังสาละวนอยู่กับทรัพย์สินของเชลย เมื่อถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวและตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึก พวกเขาแต่ละคนจึงวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ อานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เห็นซาอัดบินมุอาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเดินผ่านมาจึงร้องตะโกนถามว่า โอซาอัดท่านจะไปไหนขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันได้กลิ่นไอของสวนสวรรค์โชยมาจากภูเขาอูฮุด หลังจากได้กล่าวแล้วอานัสได้พุ่งทะยานเข้าใส่กองกำลังข้าศึกที่เรียงรายอยู่อย่างแน่นขนัด แต่ได้ต่อสู้อย่างทรหด จนกระทั่งเขาได้สละชีพของเขาอย่างสมเกียรติ เมื่อการต่อสู้ได้ยุติลงแล้วปรากฏว่าร่างของเขาถูกสับและถูกฟันจนเละ มีเพียงน้องสาวของเขาเท่านั้นที่จำศพได้โดยสังเกตจากนิ้วมือเขา ส่วนบาดแผลที่ถูกธนูและดาบตามร่างกายของเขานั้นนับได้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบแผล บรรดาผู้ที่ดิ้นรนต่อสู้ในวิธีทางของอัลเลาะห์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้น เขาได้ลิ้มรสแห่งความหวานชื่นของสวนสวรรค์ในขณะที่ยังอยู่ในโลกนี้ และอานัสรอยัลลอฮุอันฮุก็ได้สูดกลิ่นไอของสวนสวรรค์เช่นนั้น ถ้าผู้หนึ่งมีความบริสุทธิ์ใจ แม้ในดุนยาเขาก็ได้ลิ้มรสของสวนสวรรค์เช่นกัน ฉันเคยได้ยินคนรับใช้ที่มีความจริงใจคนหนึ่งของเมาลานาซาอับดุลรอฮีมเล่าว่า เขาเคยได้ยินเมาลานาพูดว่า ฉันกำลังมีความดื่มด่ำกับสวรรค์ เรื่องนี้บันทึกไว้ในบทว่าด้วยคุณค่ารอมฎอน